โอ้ให้คุณตามาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับนี่เพิ่นสิมาให้ยายยายแตนยายแตนขอตัวเลขปู่ย่าตายายต้องให้ตาแกลงบอกก่อนเนาะนะครับนี่
คือมาดอกนี้
อ้าวคือแอดชัดแอดชัดต้องมานี่นะให้ยายเนาะนะครับ อันนี้พระอ่าหลวงปู่
บนอาจารย์เรา
ไม่ไม่ไม่พอแล้ว
โอ้ยสวยมาก สวยมากเลยนะครับ สวยมาก
บอยเอาโคกหน่อยมาโคกหน่อย
อันนี้ชื่อ
อันนี้ชื่อปู่
อย่างคือใส่
โคสีพินันทะ
มีบ่
นาคราชโภคทรัพย์
ปู่ศรีพินันทะนาคราช
มีบ่
โภคทรัพย์
โภคทรัพย์กำลังสร้างนะครับ
นี่เป็นการอย่างเลย
ก็ใครที่จะอ่าร่วมอนุโมทนาหรือว่าร่วมบุญนะครับกับทางวัดนะครับ
ไม่รู้จะนำเลิกตอนวันเกิดหลวงปู่
ก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้จะเปิดเรื่องวันที่ 11
สิบเอ็ดกันยา
กันยานะครับ 11 กันยานะครับ
เอาไปตั้งข้างหน้าให้คนได้มาขอ
ก็เดี๋ยวทุกคนก็จะได้มากราบไหว้
แต่วันนี้จะวันนี้ก็อนุญาต
วันนี้อนุญาตให้ยายให้โชคคน
อันนี้อันนี้ อันนี้ยายนี่เป็นผู้อยู่ด้วยแล้วก็เริ่มต้นก่อตั้งวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
วัด
เป็นคนบ้านนี้แล้วก็เป็นแม่ครัวที่ตำส้มตำอร่อยที่สุด
อือฮึโอ้ครับ อันนี้
ไม่ได้เป็นร่างทรง
ไม่ได้เป็นร่างทรง แต่เป็น
ไม่ได้สมมติอ้าง มาก็มาบอกมากล่าว
อืม
นั่นนี่คือเป็นตัวแทนของปู่ตาแห่งบ้านหนองแขก
ครับนะวันนี้จะมาดูว่า <coughs> เป็นจังไดเนาะ
จุดทูปบอก
ให้ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภงามๆนะครับ
ให้เจ้าก็ยายสีนั่ง
สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ
ขึ้นซื้อด้วยซ่าเห็นฤทธิ์เห็นเดช
ออกออกออก
ชัดเจน
ออกเดี๋ยวบ้าง
มีสตินั่งเรียบร้อยเพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเข้าใจบ่ครับว่าท่านสิถือก่อนถือก่อนหมู่ตั้งสติเด้อเอาเอาเป๊ะๆได้เอาดีๆอย่าอย่าให้มีผิดมีพลาดเด้อยายเด้ออนุญาตบาดคำแล้วตั้งจิตตั้งใจ
ปู่อนุญาตแล้วเด้อยายเด้อ
สิบเอ็ดปีผ่านมาเคยสร้างประวัติศาสตร์
อยากกินน้ำอยากกินน้ำ
ไปกินน้ำเอาเปิดเปิด
อยากกินน้ำอยากกินน้ำเอาจ้าเอาน้ำให้ยายแน่ครับ เอา
แก้วไว้หน่อยแก้วเร็ว
แก้วแก้วมา
เอามาสองใบเด้อแก้ว
ไม่เคยปุ๊กดูเกิดอยากหนัก
เข้ามาปุ๊บก็อยากน้ำแล้วครับ
เดี๋ยวแก้วเข้ามาก่อน
สั่นต้น เต้านี่เลยแล้ว เวลาได้ครบ11ปีแล้ว
กินหมดดีๆวะ
ครบ 11 ปีแล้วเราจะสร้างขึ้น
หมู่เจ้าอยากได้หยัง
เออ
อยากได้โชคสามตัวบนกับสองตัวล่างรางวัลที่
ข้อยบอกไว้แล้วเจ้าหมู่เจ้าคือยังสิอยากอีกอยู่
หนึ่งกันยาครับ
บอกแล้วคือสิยากอีก
อืม
บ่อยู่เด้
มันดูบ่
มันบ่อยู่เนาะ
เจ้าคุณบ่อยู่เด้เจ้าคุณก็เลยอยากรู้ให้ชัดเจน
อยาก
ข้อยบอกมื้อนั้น254แม่นบ่
สองห้าสี่
แม่นบ่มื้อนั้น
สามหาสี่ครับผม
สามห้าสี่กับหยังหก
เก้าหกสี่สอง
หกสี่สอง
นั่นมันก็ถูกแล้วเด้
บ่ย้ำบ่
อืม
ย้ำแล้วเนาะ
อืม
อันอันสิด้วยอีกครั้งสิดังอีกคนบ่ยา
ดัง ยังบ่ดัง
ดังบ่เข้าได้ครบ11ปีแล้วได้สร้างวัดวาอารามนี่เนาะยินบ่
แม่นอยู่แม่นอยู่
เอาเอาเอาเป็นบารมีเจ้าของเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นอยู่
เออให้ขึ้นชื่อลือซ่าอย่าให้เขาลบหลู่ได้อย่าให้คนได้ลบหลู่ดูหมิ่นได้ได้เข้าใจบ่ให้ลูกหลานเขาถามเอาเด้อข่อยอนุญาตแล้วก็ตอบแต่ว่าห้ามเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนคุยคุยเว้าหมองมันเป๊ะเลยแล้วก็พอกินน้ำกินทาอิ่มน้ำทะล้านบัดพูนบัดมันเป๊ะมันแมนผลจะค่อยกินอิ่มๆเนาะยาเนาะ
แม่นอยู่ยาคูแม่นอยู่ อืม แม่นอยู่
จะค่อยเต้นอาหาร
แม่นอยู่
เออ
อืม
ใช่แน่บ่สิสิโด่งสิดังบ่วัดเฮา
ดัง
บ่
หายบ่ได้ก็ดัง ปากเสียบ่ได้ก็ดัง
บ่ บ่
ปากมีเสน่ห์
อืม
เนาะเนาะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นั่น <laughs> ไปสิฮู้นำถามยาผู้ตัว
นั่นล่ะนั่นล่ะเว้าแล้ว
ยาต้องฮู้หยังก็ได้
อืม
รู้หมดรู้อยู่แต่ก็เว้าลาวบ่บาปดอกเนาะ
บ่บา
โอ๊ยแต่ว่าเราเป็นลูกข้อยตั่วเด็กน้อยว่าเนาะ
อืม
บาปก็ช่างติ
นั่นที่ปาก
เนาะบาป
เมียคู่เด้นั่น
บาป
เออ
คนอยู่ในผ้าเหลือง
เมียคู่เด้นั่น
แต่ครูอยู่บ่บาปดอก
เยอะหน่อยนะ แต่มันมันสิงามเลยเนาะ
มันสิอยู่บ่เลขตัวนี้ยาย
เยอะหน่อยนึงคือสิงาม
อยู่อยู่อยู่
ตัวไหนนะบ่หัน
บ่งามบ่ เดี๋ยวต้นไม้ยังว่ากันมันสิต่าง
จอง
แม่
อีดอกต้นไม้
จองเบิ่งดีๆ
ส่องเบิ่งดีๆคักๆแล้วก็
ต้น
ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ลูกหลานสิได้เขียนออกมาให้เขาว่าเป็นจั่งใดเ
เออเดี๋ยวสิได้เคลียร์
ก็ได้อยู่เวลาที่เราเทปูนลงก็สิพอดี
อา คักๆเลย
ผู้ใดสิตำหมากให้
ตำแล้ว
มา
ตำแล้วตำแล้วครับ
ตำแล้วเอาตำหมากเลยนะ
ผู้ใดตำ
อีน้อย
อีนั่นบ่
ครับ
ลูกศิษย์วัดนี่ล่ะ
อีอ๋องเต่าน่ะ
เดี๋ยวจะไปถือ
ร้องให้มันตำเขียวให้เหี่ยวเบิ่ง
ศึกษาลูกหลานมัน ปฏิบัติพัดวีมัน
แม่นมา
ขันมันเป๊ะขันมันหมานเนี่ยก็จะให้อีกแท่งหนึ่ง
โอ้ย มันน้อยโพดคือขี้
คำใหญ่ๆตำอีกตำอีก
ตั้มอีกลูกตั้มอีกตั้มอีก
ถี่แท้
ตำมาหลายนั่นหยุมใส่หยุมใส่
มันน้อยโพด
คือขี้ถี่กันแท้
ให้เขาเวลา
บ่
ที่แท้วะ
คำมาคน
ขนาดเด็กน้อยกินเนาะ
วิธีแรก
คนบ่เคยเกี่ยวหมากมันเลยเอ้า
บ่เคยทำบ่เคยทำยา
คนบ่เคยเที่ยวเคย
เอาตัวนี้ก่อน
บ่เคยทำ
ทำเอาสูบก่อนสูบก่อน
หึ
ให้ปู่คิดก่อน
มาทีหลังเพิ่นบ่ได้มา
ย้ำให้ลูกให้หลานแหน่ว่าตัวใดเอา
เอาสูบก่อนเดี๋ยวค่อยเกี่ยวหมาก
หนูอยากได้ยินจากปากเลยนะ
คักๆ
เออ
แบบชัดๆเลย
สิได้เอาไป
เพิ่นสิ
จัดกันแหน่
เพิ่นสิได้มาทำบุญนำ
อืม
ที่นำผ้าสมาชิกหรือว่า
พาลูกนำพาหลานมา
พาพาลูกพาหลานมาเขาวัด เขาว่า
เข้าวัดเข้าว่า
อืม
มาซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กัน
แค่นี้ละจะได้สิบ
ตัวเก่าคือเก่า
ตัวไหนยาย
สิบบันซาหาบรรลือ
บอก
ตัวเก่า
บอกลูกหลานให้
ตัวเก่า
อืมนะ
ชัดๆเด้
ตัวไหนผมหลงเหรอผม
โอ๊ยอย่ามาตั๋วอย่าตอแหลลูกหลานเอ้ยนี่ล่ะมันเว้าหยังอย่าตอแหลลูกหลานเว้าแล้วก็อย่าจะนี่
ตัวไหนหกสี่สองเลยเหรอ
อืม
หกสี่สองมา
หกสี่สอง
เราเลขสองตัวเหรอยาย
ก็สองสี่ติเนาะ
เพราะเลขล่างนะ
ขนาดนี้เพิ่นบอกว่า
สามห้า
หมอเอ้ย
สามหานะ
สามห้า
ไปเอามองเห็นมันฟิวกันมาจังหน่อย
อืม อืม
มันตู่บ่
อืมเห็นบ่
หก สี่สองกับ
คือมื้อนั้นล่ะ
นั่นเด้อ คือมันนั่นแหละเนาะ
คือมือนั่น
ฟังฟังเดี๋ยวมัน
อืม
บ่หัก
มาอีกแหน่บ่แซ่บ่ทันอิ่ม
บ่ทันอิน
บ่เกี่ยวตัวหมาก
บ่
สูบ
บ่
ทันใจ
สูบอีกสูบอีก
ทันใจบ่ทันใจ
สูบยาก่อนพอสูบยาก่อนลูก
อยู่ได้มันทุนเนี่ยก็บ่ยังตั้งห้าบาท
ตัวนี้คักๆเลยเนาะ
มันบ่มีหมากมันบ่มีคู่
อืมผู้มีอยู่
อันตัวนี้ตัวนั้นมือนั่นสามศูนย์
มาตำให้เคี้ยวเบิ่งพอ
อืมจำมันมาอยู่ตำเลย
ตำให้เคี้ยว
หกสี่สองตัวเก่า
นี่เด้เพิ่นตามให้
อยากเคี้ยวนำเจ้าอีกจักเทื่อหนึ่ง
มันบ่มีหมาก
อืม
ได้บ่?